เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพามาทำกับข้าวนะคะ ที่เรียกว่าผัดกระเจี๊ยบนะคะ ผัดยอดกระเจี๊ยบนะคะ เพราะว่าที่บ้านเรานะคะ มียอดกระเจี๊ยบเยอะเลยนะคะ ก็เลยเลื่อนดูนะคะ เมนูที่ทำจากใบกระเจี๊ยบนะคะเอ่อเป็นเมนูของพวกพม่าทำนะคะ เป็นคนพม่าทำพม่ามอญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะทำเมนูเอ่อจากใบกระเจี๊ยบนะคะ จากยอดกระเจี๊ยบนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บยอดกระเจี๊ยบนะคะ ไปทำเมนูตอนเย็นกันนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ ขอเก็บก่อนนะ ได้แล้วนะคะ ยอดกระเจี๊ยบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วัตถุดิบนะคะ ก็จะมีพริกแกงนะคะ แล้วก็หมู เอ่ออันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบแดงนะคะ หั่นหั่นแล้วนะคะ เลือกเฉพาะใบอ่อนแล้วก็หั่นนะคะ พริกแกงนะคะ ก็จะมีส่วนผสมของพริกกระเทียม หัวหอม แล้วก็ขมิ้นนะคะ ที่ใส่ลงไปนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เมนูนี้นะคะ จะใส่เป็นผงของขมิ้นนะคะ เนื่องจากเราไม่มีขมิ้นนะคะ เราก็ไม่มีผงของขมิ้นนะคะ เราก็เลยใช้ขมิ้นสดแทนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าทำยังไงนะ พอกระทะนะคะ ร้อนแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำมันลงไปนะคะ อ่ะโอเค พอกระทะนะคะ เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพริกแกงลงไปนะคะ ความเผ็ดนะคะ ก็ตามใจชอบนะคะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ได้เลยนะ ผัดจนพริกแกงหอมนะคะ แล้วก็ใส่หมูของเราเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ใส่หมูลงไปได้เลยค่ะ รวนหมูของเราให้สุกนะคะ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นหมูก็ได้นะคะ จะเป็นเนื้อเป็นไก่เป็นอะไรก็ได้นะ แต่ที่บ้านของเรานะคะ มีหมูนะคะ เราก็เลยเอาหมูใส่ไปนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เราก็จะเอา กระเจี๊ยบนะคะ ใบกระเจี๊ยบแดงลงไปนะคะ อันนี้คือ signature ของเราเลย เดี๋ยวเราจะใส่ไปนะคะ อันนี้คือใส่ใบกระเจี๊ยบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคนๆให้ใบนะคะ สลบนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาปรุงรสกันด้วยนะคะ เครื่องปรุงก็มีไม่เยอะนะคะ อันนี้ยังไม่เคยลองทำเลยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ รสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูอีกทีกันนะคะ เดี๋ยวเราคนๆกันให้ผักมันสลบก่อน อันนี้คือผงชูรสนะคะ เราจะใส่ลงไปนะ น้ำปลานิดนึงนะคะ ตัดหวานนิดนึง แล้วก็ใส่รสดีลงไปค่ะ รสชาติของเขานะคะ ก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ สุดท้ายนะคะ ตามด้วยหน่อไม้นะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ อันนี้ก็คือถือเป็นอีกหนึ่งเมนูหนึ่งนะคะ ที่ชาวพม่านะคะ หรือชาวมอญนะคะ เขาทำทานกันนะคะ อันนี้ก็คือกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบแดงนะคะ ที่เรารู้จักกันนะคะ ที่บ้านมีค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยเอามาดัดแปลงนะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีกระเจี๊ยบเยอะๆนะคะ